แสงเพชร ส.ตะกรุดทองพบกับม้งดำอ.วันเชิดครับ สถิติเนี่ยเจอกันมาสามหนนะครับคุณน็อตก่อนหน้านี้ครั้งนี้ครั้งที่สี่
ครับ โอ้โห
ก่อนหน้านี้นี่ม้งดำชนะมาทั้งสามหนเลย
ใครอยากจะขอแก้มือนะ
ครับ
ยังข้องใจนะ แพ้มาสามครั้ง
ใช่แล้ว
แต่ก็เป็นการแพ้แบบไม่ได้แพ้ขาดลอยอะไรมากมายครับ
ครับ
วันนี้จะตีไข่แตกได้ไม่ได้ครับ คนนี้เคยชนะมานะ
ใช่ครับม้งดำชนะมาสามหนแล้วครับ กรรมการ ฐานินภูมิผิวครับเป็นผู้ห้าม ให้กันสมชื่อกันนะคุณน็อตม้งดำ
ครับ
สีผิวเข้มทีเดียวครับ มาดูกันยกที่สาม แสงเพชร ว่ายังไงครับ สองยกนี้แสงเพชรยังได้เปรียบอยู่นิดๆนะครับ
เปิดมาก็วงในเลย ของชอบด้วยกันทั้งคู่ครับ แสงเพชรเดินเข้าเสียบซ้าย เอ้าดูครับ โอ้โห แกบิดนิดเดียว เททิ้งลงไป
แสงเพชรแม่มีลูกขวาง กระตุกล้มลงไปบ้างครับ ต้องบอกว่าคนที่แพ้เนี่ยจะมีแรงจูงใจมากกว่าใช่ไหม
ครับ
แพ้มาสามหนแล้วอ่ะ
ก็อยากจะแก้มือให้ได้ครับ
เออมันคาใจ
แต่ถ้ามีแรงจูงใจอย่างเดียว ไม่มีแรงพละกำลังนี่ก็ช่วยไม่ได้นะ
จบกันนะ เอาล่ะดูวงในครับคู่นี้ ทีมเข้าไปแล้ว จังหวะตี เกาะในแสงเพชรทำได้ดีนะครับ อ้าวล็อกแล้ว ตีเข่าซ้าย หาจังหวะตีกันอยู่อืม อาวุธนี่ทันกันครับ แสงเพชรเดินต่อ ไม่หยุดแล้วครับ โดนแข้งขวา วงในอีกทีนึง ม้งดำแกตีได้เรื่อยๆเลย ว่าจะโต้ยังไงครับแสงเพชร ส.ตะกรุดทอง หมดยกที่สาม
ต่างฝ่ายต่างก็มั่นใจเลยครับชูมือเดินเข้ามุม
ครับ ก็ยังได้เปรียบอยู่นะครับเจ้าแสงเพชรเนี่ยแฟนมวยมองอนาคตครับ ส.ตะกรุดทองนี่อยู่นครราชสีมานะคุณน้อยคิโอ
ครับ
นะซ้อมอยู่กับพวกสิบหมื่นนะครับ
อืม ก็เป็นอีกค่ายหนึ่งครับ
อยู่หลัง
ที่มีชื่อเสียงนะ
หลังวัดบ้านไร่นครราชสีมา วัดหลวงพ่อคูณอ่ะ
ครับ อาจจะมีคาถาดีครับ
อ่าเขกโป๊กโป๊กจำไว้ให้ดี
เออ เอาแข้งซ้ายสกัดก่อนครับม้งดำ เดินเข้ามา แสงเพชร ยังไงครับเอาบิดเททิ้งลงไป ลุกขึ้นมาครับม้งดำ
อ้าว กระจับหลุดหรือเปล่า นี่ครับ
กลับไปแต่งตัวก่อนลงไปแต่งตัวก่อน
ใช่ไปเช็คก่อนครับผูกให้ดี
จุดนั้นนี่ จะป้องกันไม่ดีไม่ได้ครับเป็นเขตปลอดอาวุธ
ใช่ครับ ถ้าโดนเข้าไปจังๆนี่ ผมว่ามีเสร็จเหมือนกัน สัมผัสเบาๆได้แต่ห้ามสัมผัสแรงๆนะครับ
อืมไม่ได้เลย
อันตรายครับ ไปผูกกระจับกันก่อนนะ ม้งดำชนะมาสามหน แม่ถ้าดูตามสถิติแล้วดูแล้วแสงเพชรไม่น่ามาสู้นะ
ครับ
แต่ณตอนนี้สถานการณ์แสงเพชรได้เปรียบอยู่นะครับ
มีโอกาสที่จะตีไข่แตกแล้วก็ชนะเป็นไฟแรกนะครับในการเจอกัน แสงเพชรทำได้ไม่ได้ครับ เดี๋ยวอีกไม่กี่อึดใจรู้เลยครับ รอสักนิดหนึ่งนะครับ
เป็นบรรยากาศที่นำมาฝากกัน ให้ผูกกระจับกันก่อน ต้องยืนรอครับ อ่ะพร้อมแล้ว ตอนนี้อาวุธเข้าที่ครับ เตรียมยิงแล้วครับ
อืมพร้อมที่จะสู้ต่อครับ
สับมือชกต่อ
ขวางหน้าไว้เกี่ยวโอ้โห ล้มทั้งยืนเลย ลุกขึ้นมาครับรีบเดินเลยครับแสงเพชร เข้าไปแล้ว เป็นไงครับ ตีซ้ายเข้าไปม้งดำนี่ก็สู้ครับทีต่อที เสียบซ้าย เอาใครจะแหลมใครจะแทงเจ็บกว่ากันครับ
เริ่มทีมเน้นๆได้ครับโอ้นี่เสียบราคาเลย แสงเพชร <laughs> อย่าเฉยนะ ถ้าเฉยนี่เดี๋ยวเดือดร้อนครับ มาครับมีลูกขวางครับม้งดำ ทีมเข่าซ้าย ดันเข้าเชือกไป มาดูจังหวะไล่แขนครับโอ้ ทำได้ติดๆกันหลายเม็ดแล้วนะครับม้งดำ พอทำแล้วเนี่ยเสียงเชียร์มาเลยครับ
เดินไวขึ้นกว่าเดิมครับแสงเพชร ม้งดำนี่จังหวะฝีมือครับ ใช้จังหวะฝีมือ เอาเสียบซ้ายเข้าไป คืนมาเหมือนกันนะครับ ทีต่อที เริ่มจะแรงขึ้นเรื่อยๆแล้วครับ
กรรมการฐานินแยกออกมา เดินต่อครับแสงเพชร วันนี้ไม่สนอ่ะเดินหน้าลูกเดียวแล้ว
หวังจะเอาชนะให้ได้ครับเคยแพ้มาสามครั้ง ม้งดำล็อกเลยครับม้งดำ ตีไม่ได้ด้วย
แต่เป็นฝั่งแสงเพชรที่ทำได้ครับ เดินไล่ต่อ จะกาดสูงไว้เลย กระตุกล้มลงไป แม่เสียเหลี่ยมครับ
แข้งซ้ายครับม้งดำสกัดไว้ก่อนเอาตีซ้ายคืนมา ตีซ้ายทำได้ดีครับม้งดำ พยายามจะรัดเอวครับแหมแต่ตีไม่ถนัดครับกรรมการก็ต้องแยกออกมา
ครับวงใน ดันแล้วก็เตะซ้ายแม่ลูกนี้แสงเพชรทำได้สวยเลยครับ ขวามาเกี่ยวล้มลงไปแม่ยังดีเสียหลักไปนิดเดียวหมดยกที่สี่ครับ สถานการณ์นี่ขยับออกไป ทางด้านแสงเพชรเนี่ยได้เปรียบ เจ็ดถึงแปด ช่วงตัวเลยคุณดอท
มาดูครับยกสุดท้าย
เอาละครับม้งดำต้องเดินบ้างครับ เอาล็อกล็อกล็อกแล้วจะเท โอ้โหเทไม่ได้อะ
ช่วงล่างแกดีครับแสงเพชร เดินมาเสียบซ้ายคืนไปครับม้งดำ เอาปัดโอ้โหปัดขานิดเดียวครับ ล้มเลย เอาละครับ เริ่มจะทำได้นะครับม้งดำเททิ้งลงไปอีกรอบหนึ่ง
อ้าวเสียงเฮมาแล้วครับ เสียงเฮมาแล้วครับ
จังหวะเหลี่ยมจังหวะเททิ้งเนี่ยม้งดำทำได้ดีกว่าครับ
แสงเพชร สถานการณ์นี้เหมือนมันจะค่อนข้างจะขาดนะครับ แต่ว่าตอนนี้ม้งดำครับมาเริ่มทำได้ เสียงเชียร์ที่มี อย่าประมาทนะครับ เอาล้มลงไปอีกแล้ว
อือหือ
สามหนแล้วครับยกนี้ยกสุดท้ายด้วยถ้าพลาดนี่หมดโอกาสแก้ตัวเลยนะคุณน็อต
ยกนี้เริ่มทำได้ครับอยู่ที่ม้งดำครับต่อเนื่องไม่ต่อเนื่อง ทำทำหยุดหยุดเนี่ยเดี๋ยวไม่ทันครับ เอามาแล้วมาพร้อมเสียงครับ จังหวะการตีดูครับ โอ้โห ไม่แน่ไม่นอนซะแล้วครับ ย่ามใจไปหน่อยหรือเปล่าครับแสงเพชร
อย่าไปรับนะครับ ทีมงานม้งดำนี่ให้เดิน กระตุกล้มลงไปอีกโอ้สี่ครั้งครับยกนี้ ไม่ดีซะแล้วครับ แข่งยังติดบัง
เดินเข้าไปม้งดำเสียบซ้าย นี่ครับตีแต่ละทีเสียบแต่ละครั้งนี่เสียงเชียร์ลั่นเลยครับ
โอ้ โอ้โหแล้วซอยเข่าเลยอ่ะ สามสี่เมตรครับ ม้งดำ กำลังจะมาแล้วบนล็อกที่วุ่นวายครับ โอ้โหแล้วม้งดำแก เช่าเหมายกครับ จะผ่านไม่ผ่าน แต่แสงเพชรรอ ใจเย็นอยู่ครับ กระตุกไม่ลง แสงเพชรต้องออกอาวุธสู้บ้างครับ เต้นอย่างเดียวไม่มีแต้มนะครับ โอ้โห ถ้าถอยทรงนี้เดี๋ยวเดือดร้อนครับ
ยังเดินอยู่ครับแข้งซ้าย อ้าวตีคืนตีคืนไม่ได้ด้วยครับโอ้โห ตีคืนไม่ได้ครับม้งดำแกตั้งขาไว้เลย
เอาละ กลายเป็นงูเห็นเชือกกล้วยหรือเปล่าครับแสงเพชรกับม้งดำเนี่ยออกมามั่นใจเลยครับม้งดำ หมดยกสุดท้าย เอาละครับคุณออสเคโอครับ สนุกแล้วสิครับ
อาจจะมีครั้งที่ห้าครับ
เอาอีกครับ
<laughs> เพราะมองไม่ออกครับ ม้งดำเคยชนะมาสามครั้ง มาดูครั้งนี้ครับ ไปแดงไปน้ำเงิน โอ้โห
ออกน้ำเงินเลยครับ โอ้โห
สี่ครั้งครับ
ม้งดำ อวันเชิดเป็นฝ่ายพลิกสถานการณ์เอาชนะ แสงเพชร สอตะกรุดทองไปแบบสะใจท่านรอง ช่วง